สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับวางแผนการเงิน by Dynamic Wealth ทุกท่านทราบไหมคะว่า หน้าที่ของที่ปรึกษาทางการเงิน นอกจากงานด้านการขายแล้ว ยังมีหน้าที่อะไรอีกบ้าง หัวใจสำคัญของที่ปรึกษาทางการเงินนะคะ ก็คือหน้าที่ของงานบริการ เราจะดูแลคุณลูกค้าเมื่อเวลานั้นมาถึง และวันนี้ค่ะ พี่กุ้งจะทำหน้าที่อันทรงเกียรตินี้ในการมอบสินไหมมรณกรรม ให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตในวันนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่กุ้งจะแนะนำวิธีการเคลมสินไหมมรณกรรม ขั้นตอนและเอกสารจำเป็นที่จะต้องเตรียมเพื่อทำการเคลมสินไหมมรณกรรม เราไปเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ
สำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะที่ต้องการใช้เอกสารเคลมทุกชนิดนะคะ ท่านสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของ เอ เอ ได้ เพียงพิมพ์คำว่า เอ เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ พิมพ์ข้อความสั้นๆในช่องค้นหาเอกสารนะคะ เราก็พิมพ์เข้าไปเลย เช่น เอกสารเคลมสินไหมมรณกรรม เพียงเท่านี้นะคะ ทุกท่านก็จะเข้าไปพบกับเอกสารที่ต้องการจะใช้ พร้อมรายละเอียดเอกสารเคลมที่จำเป็นต้องใช้ทั้งหมดค่ะ สำหรับในเคสนี้ของพี่กุ้งนะคะ เป็นลูกค้าประกันกลุ่มนะคะ นอกจากเอกสารส่วนตัว ทั้งของผู้เสียชีวิตและผู้รับประโยชน์แล้วนะคะ ก็ยังมีเอกสารสำคัญของบริษัทที่จำเป็นจะต้องนำเข้ามาประกอบการพิจารณาสินไหมในครั้งนี้นะคะ ก็คือเอกสารตามข้อ เก้า นะคะ คือหนังสือรับรองการเป็นพนักงาน โดยแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับวันเข้างาน ตำแหน่งงาน เงินเดือนปัจจุบัน จากฝ่ายธุรการหรือฝ่ายบุคคลของบริษัทนะคะ จากนั้นต้องลงนามและตาประทับ โดยผู้มีอำนาจลงนามของบริษัทเป็นคนจัดการเอกสารตรงนี้ให้นะคะ และเอกสารจำเป็นอีกหนึ่งฉบับนะคะ ก็คือใบสมัครขอเอาประกันภัยพนักงาน ซึ่งหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เอกสารตัวจริงฉบับนี้นะคะ จะเก็บไว้ที่บริษัทของลูกค้าค่ะ ปัจจุบันกฎหมายในเรื่องของการยืนยันตัวตนนะคะ ได้เพิ่มเติมเอกสารการยืนยันตัวตนของผู้รับประโยชน์เข้ามาด้วย ดังนั้นนะคะ ผู้รับประโยชน์ทุกคนจะต้องถ่ายรูปคู่กับบัตรประชาชนของตัวเอง ซึ่งเป็นบัตรประชาชนตัวจริง แต่หากผู้รับประโยชน์เป็นผู้เยาว์นะคะ ยังไม่มีบัตรประชาชน ก็ให้ถ่ายรูปคู่กับสูติบัตรของเด็กนะคะ เป็นการยืนยันตัวตนเข้ามาแทนค่ะ ทุกท่านสามารถศึกษารายละเอียดและเอกสารเคลมที่จำเป็นจะต้องใช้ได้ในเว็บไซต์ของ เอ เอ นะคะ ซึ่งปัจจุบันสะดวกง่ายและรวดเร็วมากๆเลยค่ะ
ปัญหาสุขภาพ การเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรง หรือกรณีเสียชีวิต พี่กุ้งเชื่อว่าคงไม่มีใครอยากเจอ แต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว กรมธรรม์ประกันชีวิต และหน้าที่ที่สำคัญของที่ปรึกษาทางการเงิน คือสิ่งที่พวกเราทุกคนจะต้องรับผิดชอบ และทำหน้าที่อันทรงเกียรตินี้ให้ดี ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ